ครับสำหรับแผนผังฟาร์มนะครับผมก็มี ตามดังรูปเลยนะครับผมมีโรงเรือน แล้วก็มีพื้นที่ปล่อยโคนะครับประมาณ5ไร่แล้วก็มี ลานตากมูลโคนะครับ ส่วนแปลงหญ้าของเราจะ ประมาณ10ไร่นะครับผมแล้วก็มีบ่อหมัก2บ่อบ่อละ50ตันนะครับผมและส่วนสำคัญก็คือเรามีบ่อแก๊สนะครับผม40ลูกบาศก์ เมตรแล้วก็บ่อไดนะครับผม50ลูกบาศก์เมตร ส่วนโรงเก็บอาหารกับอุปกรณ์ครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็บ้านพักอยู่ด้านหน้าครับผม ส่วนโรงเรือนโคพื้นเมือง การก่อสร้างเราจะใช้แนวคิด การพึ่งพาธรรมชาติ ใช้วัสดุหลังคาที่เหมาะสมช่วย กักความร้อนเข้าสู่อาคาร ความ ชันของหลังคาครับผม 18.5 องศา หลังคามีความ ชัน 20 องศาจะระบายความร้อนได้ดีและมีค่าก่อสร้างวัสดุประหยัดครับผม หลังคาควรเป็นทรงจั่ว2ชั้น ขนาดพื้นที่โรงเรือนครับความสูงอาคารรูปทรงหลังคาการจัด วางอาคารที่เหมาะสมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนภายในโรงเรือน ลักษณะประกอบโรงเรือนนะครับผมก็คือ ความกว้างของ จั่วล่างระยะห่างของจั่วชั้นบนและชั้นล่าง ระยะห่าง ชายคาความสูงชายคาถึงสันหลังคา พื้นที่โรงเรือนความกว้างของโรงเรือนแล้วก็ความสูงโรงเรือน ความยาวของโรงเรือนครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็คือวัสดุที่ผ่านการวิเคราะห์โดยการเปรียบเทียบราคาคุณภาพและความสามารถในการ กันความร้อนประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับสังกะสีแล้วก็กระเบื้อง ร้อยคู่ กันความร้อนดี วัสดุคอกครับผม ไม้ยูคาครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายเหล็กมีความแข็งแรง โครงสร้างก็คือไม้ วัสดุทำผนังกรณีมีผนังครับผมก็คืออิฐบล็อก ไม้เนื้อแข็งพื้นเป็นคอนกรีตครับ การออกแบบสิ่งแวดล้อมรอบโรงเรือนนะครับผม โรงเรือน ลมเย็น ควร ตั้งองศา 12.5 12.50 นะครับผมลมเย็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 1ควรตั้งโรงเรือนให้หันหน้าไปทางทิศ 12.5 องศาเหนือครับผม 2ควรปลูกต้นไม้ที่ทิศใต้และทิศตะวันออกของ ทิศตะวันตกของโรงเรือนนะครับ 3ควรเพิ่ม บ่อน้ำทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้โดยบ่อน้ำมีความลึก1เมตรครับ 4. ปลูกไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มด้านบนทึบด้านล่างโปร่ง เมื่อต้นไม้ได้เติบโตที่ต้องมีความสูง 6 เมตร ทรงพุ่มด้านบนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4.5 เมตร ระยะห่างพุ่มห่าง 1 เมตร ทนแล้งทนน้ำท่วมครับ ระยะห่างปลายพุ่มนะครับห่างกัน 1 เมตร ถ้าจะปลูกในโรงเรือนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของอาหารสัตว์นะครับ คุณสมบัติของข้าวเปลือกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หมักนะครับ มีสีน้ำตาลทองนะครับ มีความอ่อนนุ่มกินง่าย มีกลิ่นของแอลกอฮอล์และกรดอ่อนๆนะครับ2นะครับไม่มีการเจริญเติบโตของเชื้อราในกลุ่มที่ผลิตอะฟลาออกซินนะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นถึง 50% นะครับ โปรตีนมากกว่า 3-4% นะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับสูตรและสภาวะที่ใช้หมักนะครับ มารู้จักอาหารของโคขุนนะครับ จะมีอาหารหยาบนะครับ หมายถึงวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีใยอาหารมากกว่า 18% ขึ้นไปนะครับ2นะครับ อาหารข้นนะครับ หมายถึงวัตถุดิบอาหารที่มีเส้นใยน้อยกว่า 18% ขึ้นไปนะครับ มีความเข้มข้นของภาชนะที่ให้พลังงานสูงนะครับ เช่นธัญพืชต่างๆ ข้าวโพด ข้าว ข้าวฟ่างนะครับ การให้อาหารถูกสูตรถูกน้ำหนักนะครับ ให้โคกินอาหารข้นหมดก่อนถึงจะให้กินข้าวหรือฟางนะครับ ถ้าให้หญ้าหรือฟางก่อน ธรรมชาติของโคชอบกินหญ้าจะทำให้โคกินอาหารข้นไม่หมดหรือไม่กินเลย และจะทำให้โคโตช้านะครับ ต้องมีน้ำที่สะอาดให้กินนะครับ และมีเกลือแร่ให้โคได้เลียตลอดเวลานะครับ ให้อาหารเป็นเวลานะครับ คือเช้าและเย็น โดยปริมาณอาหารสัมพันธ์กับน้ำหนักของโคด้วยนะครับ เช่น โคน้ำหนัก 300 กิโลกรัม ให้อาหารข้น 1% นะครับ ของน้ำหนักตัวเท่ากับให้อาหาร 3 กิโลกรัม แบ่งเป็นเช้า 1.5 กิโลกรัม เย็น 1.5 กิโลกรัมนะครับ ให้อาหารหยาบ เช่น ให้หญ้า 4% ของน้ำหนักตัวนะครับ เท่ากับให้หญ้า 12 กิโลต่อวันนะครับ แบ่งเช้า 6 กิโลกรัม เย็น 6 กิโลกรัมนะครับ หรือให้ฟาง 3% ของน้ำหนักตัว เท่ากับให้ฟาง 9 กิโลกรัมต่อวันนะครับ แบ่งเป็นเช้า 4.5 กิโลกรัม เย็น 4.5 กิโลกรัมนะครับ สายพันธุ์ที่เราเลือกเลี้ยงคือสายพันธุ์วัวบราห์มันนะครับ คุณสมบัติของวัวก็คือจะทนร้อนทนชื้นนะครับ ทนเห็บทนแมลง กลิ่นตัวแรง แล้วก็สั่นผิวหนังเฉพาะที่ได้ครับ คลอดลูกง่าย แม่เลี้ยงลูกเก่งครับ กินอาหารคุณภาพต่ำก็รอดได้ ลำไส้ยาว เปอร์เซ็นต์เนื้อไม่แพ้วัวของฝรั่งนะครับ ที่อุณหภูมิ 40-45 องศาเซลเซียสก็ทนได้นะครับ ที่อุณหภูมิ 0 ถึง -13 องศาก็ทนได้ครับ จุดอ่อนที่เห็นได้ง่ายคือระยะอุ้มท้องนานไปหน่อย 290 ถึง 295 วันนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆอาจจะ calving interval ราวถึง 385 วัน และควรทำให้ได้
ในส่วนของ BMC นะครับ Business Model Canvas Key Partner ของเราจะเป็นร้านอาหารสัตว์ ร้านอุปกรณ์แปรรูปเนื้อสัตว์นะครับ กิจกรรมเราจะเป็นการเลี้ยง การแปรรูป การจำหน่ายนะครับ ทรัพยากรของเราจะมีโคเนื้อ มีฟาง มีรถไถ มีรถขนโคนะครับ แล้วก็ข้อเสนอของเรานะครับ เราใส่ใจในการเลี้ยงวัวโดยให้อาหารคุณภาพ มีการตรวจสุขภาพก่อนส่งจำหน่ายนะครับ ขายมีสุขภาพที่แข็งแรง เนื้อโคขุนของฟาร์มเรามีคุณภาพและไขมันแทรกสูงนะครับ กลุ่มลูกค้าของเรานะครับ กลุ่มคือผู้ที่ต้องการเนื้อโคขุนคุณภาพดี ผู้ที่ต้องการพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าโคนะครับช่องทางนะครับ ขายหน้าฟาร์ม ลงขายตาม Facebook แล้วก็ขายตามงานมหกรรมสินค้าทางการเกษตรต่างๆนะครับCustomer Reception นะครับ เนื้อโคขุนคุณภาพดี แล้วก็ลูกโคขุนนะครับค่าใช้จ่ายนะครับของเราจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอาหาร ค่าฟาง แล้วก็ค่าแรงงานครับรายได้ของเรานะครับ จะได้จากการขายเนื้อโค ขายลูกโค ขายมูลโค ขอบคุณครับสัดส่วนตลาดซื้อขายโคที่มีชีวิตนะครับ ตลาดระดับกลางนะครับ จะอยู่ที่44%นะครับ จะเป็นพวกตลาดตามหมู่บ้านหรือจะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตลาดส่วนใหญ่53%จะเป็น market ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตลาดระดับบนนะครับ จะอยู่ที่3%จะเป็นพวกวัวระดับพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตามภาพนะครับ จะเป็นระดับไขมันแทรกนะครับของฟาร์มนะครับ จะมีตั้งแต่ระดับ 1 จนถึงระดับ 12 นะครับ จะอยู่ตามระดับไขมันแทรกก็จะเรียงตั้งแต่ A1 ถึง A5 เลยนะครับ
สำหรับหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าเนเปียเป็นพืชที่ตอบสนองต่อการให้น้ำและปุ๋ย หากวันนี้เกษตรกรตัดหญ้าเนเปียออกขาย พรุ่งนี้ต้นหญ้าที่ถูกตัดออกนั้นจะงอกขึ้นมาใหม่ทันที เกษตรกรนั้นสามารถตัดหญ้าเนเปียออกขายได้ทุกๆ 2 เดือนครับ แค่ลงทุนปลูกหญ้าเนเปียเพียงครั้งเดียว หากเกษตรกรดูแลจัดการแปลงปลูกได้อย่างดี สามารถเก็บเกี่ยวหญ้าเนเปียออกขายได้ยาวนานถึง 10 ปีครับ เรียกว่าให้ผลตอบสนองนานกว่าการทำไร่อ้อยเสียอีกครับผม เพราะอ้อยปลูกแค่ 3 ปีก็ต้องรื้อแปลงทิ้งเพื่อปลูกใหม่ จึงอยากให้เกษตรกรหันมาปลูกหญ้าเนเปียเป็นพืชเศรษฐกิจตัวเลือกใหม่ในอนาคตครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับ คุณประโยชน์ของหญ้าอิสราเอลพบว่ามีโปรตีนมากถึง 20% สามารถใช้เลี้ยงสัตว์ได้หลากหลายชนิดเช่น หมู วัว ควาย แพะ แกะ ม้า เป็ด ไก่ ปลา และอีกหลายอย่างครับผม ต้นหญ้าอิสราเอลสามารถตัดนำมาให้สัตว์กินได้เลยโดยไม่ต้องใช้เครื่องสับครับ เพราะเคี้ยวง่ายหวานกรอบลำต้นไม่สูงมากนัก หญ้าหวานอิสราเอลหรือเนเปียอิสราเอลสำหรับเลี้ยงสัตว์นั้น ตามที่ได้ศึกษามาพบว่ามีโปรตีนมากถึง 20% เมื่อเทียบกับเนเปียที่มีโปรตีนเพียง 10% เท่านั้นครับ และสามารถตัดมาให้สัตว์กินได้โดยไม่ต้องสับ
การใช้อาหาร TMR นะครับ ปกติการย่อยอาหารจะเกิดขึ้นในเฉพาะรูเมนเป็นส่วนใหญ่ โดยกิจกรรมทางกายภาพของสัตว์ และกิจกรรมของจุลินทรีย์ในกระเพาะที่จะทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารเป็นกรดไขมันในสูตร TMR นั้นจำเป็นต้องลดขนาดอาหารหยาบลง เพื่อการผสมให้เข้ากันดีกับอาหารข้น ลดความฝาดของอาหาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณการกินได้ครับดังนั้นอาหาร TMR ควรจะมีลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือ 1. ประกอบไปด้วยอาหารหยาบและอาหารข้นในสัดส่วนที่เหมาะสม ควรมีระดับพลังงานและโปรตีนตามความต้องการของสัตว์ระยะต่างๆนะครับ 2. คุณภาพของอาหารหยาบและอาหารข้นต้องมีคุณภาพดี ควรมีระดับโปรตีนไหลผ่าน 30 ถึง 35% ของโปรตีนทั้งหมด ในอาหารมี NDS ไม่เกิน 35% โดยเฉพาะอาหารหยาบ ถ้ามีคุณภาพต่ำจะไม่ช่วยให้การใช้ประโยชน์ของอาหาร TMR อยู่ในจุดที่สูงสุดนะครับ 3. ขนาดตามยาวของอาหารหยาบไม่สั้นจนเกินไป ความยาวที่แนะนำให้ใช้อยู่ระหว่าง 3-5 เซนติเมตรหรือยาวกว่านี้นะครับ 4. การกระจายตัวของอาหารหยาบและอาหารข้นควรสม่ำเสมอทั่วถึง 5. สภาพอากาศต้องไม่มีราหรือมอด และควรมีความน่ากินเป็นที่สนใจของโคครับ ส่วนการรวนสูตรอาหารข้นสำหรับโคเนื้อโคขุนนะครับ ก็จะมีสูตรน้ำหนักไม่เกิน 200 กิโลกรัมทั้งหมด 5 สูตรนะครับ แล้วก็โคอายุมากกว่า 1 ปีหรือมากกว่า 200 กิโลกรัมขึ้นไปก็จะมีอยู่ 5 สูตรเช่นกันครับดังตารางในภาพครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาครับ ความต้องการโภชนาของโคขุน ก็มีตั้งแต่ 150 ถึง 500 กิโลกรัมครับ ก็จะแบ่งได้ตามตารางดังนี้ครับนี่สูตรอาหารโคขุนที่พวกเราได้ทำการออกแบบเองนะครับ เราจะใช้ส่วนก็มีข้าวโพด 5 กิโลกรัม กากถั่วเหลือง 12 กิโลกรัม ลำอ่อน 20 กิโลกรัม ลำหยาบ 25 กิโลกรัม กากปาล์ม 5 กิโลกรัม มันเส้น 26 กิโลกรัม ไดแคลเซียม 3 กิโลกรัม วิตามิน 0.5 กิโลกรัม เกลือ 2.5 กิโลกรัม และยูเรีย 1 กิโลกรัมครับ จะได้เป็นวัตถุดิบที่ใช้จริงก็คือทั้งหมด 110 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ราคากิโลกรัมจะตกที่กิโลกรัมละ 8.82 บาท เปอร์เซ็นต์โปรตีนที่ได้ก็จะเป็นโปรตีน 14.83% นะครับ พลังงานก็จะได้ 0 กิโลแคลอรี่พลังงานครับ ข้อแตกต่างระหว่างฟาร์มของเรา กับเกษตรกรก็คือเกษตรกรไทยไม่นิยมทำอาหารหยาบ ให้อยู่ในรูปแบบแห้ง เนื่องจาก มีฟางอยู่เป็นจำนวนมาก เพียงพอให้โคกินในหน้าแล้งนะครับ ทั้งยังไม่นิยมตัดสด แล้วนำมาหมักไว้ ให้โคกินในยามที่ขาดแคลนครับ เนื่องจากกระบวนการหมักนั้นมีวิธีการที่ยุ่งยาก และต้องใช้เงินลงทุนมาก ซึ่งตรงนี้ เรานำข้อได้เปรียบมาปรับใช้และแก้ไข ได้ทำการปลูกหญ้าหวานและหญ้าเนเปียทดแทน คุณภาพโปรตีนของหญ้าหวานก็อยู่ที่ 20% และหญ้าเนเปียอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ และนำสูตร ผสมเป็นสูตรหมักของฟาร์มเราครับผมขอบคุณครับ